สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Roblox map Wacky Wizard กันนั่นเอง เย้ วันนี้ผมก็จะพามาหา ของที่ผู้เล่นใหม่ควรจะมี อย่างแรกผมจะพาไปหาระเบิด แล้วผมก็ขออนุญาตกินยาก่อนละการยาผึ้งบิน แล้วก็ ยาผึ้งบินผสมกับ กีวิลับ แล้วเราก็บินมาที่รางรถไฟก็ได้เลยทุกคน ทุกคนตามผมมาเลยนะ ระเบิดก็จะอยู่ที่รางรถไฟแล้วก็มีรถไฟอยู่ด้วย <laughs> ได้ระเบิดมาแล้วแต่ผมก็มีแล้วนะผมเลยทิ้งไป ต่อไปผมจะพาไปหากิ้งก่า กิ้งก่า กิ้งก่าก็จะอยู่ตรงใกล้ๆต้นไม้นกอ่ะทุกคน ตรงนั้นเลยตรงนั้นทุกคน ที่มีนกอยู่อ่ะทุกคนตรงนี้เลยทุกคน กิ้งก่าผมมีแล้วผมเลยทิ้ง นกผมบินขึ้นมาได้เพราะว่าผมมีน้ำยานกสำหรับใครที่ยังไม่มีก็ต้องกระโดดออบบี้มานะทุกคน โอเค ได้มาแล้ว อย่างต่อไปก็คือ พริกผมจะบอกไว้ก่อนนะว่า ให้ทุกคนข้ามคลิปไปเลย เพราะว่าผมต้องหาอยู่หลายรอบผมตายหลายรอบทุกคนข้ามคลิปไปได้เลย ตอนนี้ผมก็หาอยู่นะ หาทางเข้าและผมหาไม่เจอ ผมก็จะเปิดเพลงให้ฟังตอนที่ผมไม่ได้พูดละกัน ผมก็ตายอยู่หลายรอบนะทุกคนตรงนี้ผมจะบอกไว้ก่อนให้ข้ามคลิปไปได้เลยตอนที่ผมไปเอาพริกได้ ผมขอไปพูดนะ ผมไม่รู้จะพูดอะไร ทุกคนตอนนี้ผมเข้ามาได้แล้วผมจะได้เวลาบินอยู่แล้วก็หยิบพริก ผมมีแล้วผมเลยจัดการแบบนี้ ด้วยวิธีการ อะไรทิ้งไปแล้ว แล้วก็ ผมจะพาไปหากระป๋องถั่ว ผมจะพาไปหาปลาผมลืมอีกแล้ว ทำเองลืมเองทุกคน <laughs> แล้วก็ไปหาปลาไปอยู่ที่ซอกตรงนี้นะทุกคน ผมได้ปลามาแล้วแต่ผมได้ปลามาแล้วผมก็เลยทิ้งไว้ตรงนี้เลย ทิ้งเลย ทิ้งแล้วมันลอยน้ำเลยทุกคน <laughs> แต่ผมจะพาไปหากระป๋องถั่ว กระป๋องถั่ว ทุกคน ก็ตามผมมาเลย กระป๋องถั่วก็ตามผมมาเลยนะ คนก็จะอยู่ตรงนี้นะทุกคนที่บอสตรงนี้เกิดที่ภูเขาไฟที่บอสภูเขาไฟจะเกิดนะทุกคนแต่ผมไม่เข้าไปนะทุกคนไปดูคลิปอื่นกันเอาเองนะเพราะว่าผมจะทำคลิปยาวไปไม่ได้ โอเคทุกคนผมจะพาไปหาแมงมุมเป็นอย่างต่อไป ไปหาแมงมุมแมงมุมจะอยู่ที่ถ้ำนะทุกคนถ้ำที่มีใยแมงมุมอ่ะทุกคนก็ต้องทำขนาดตัวให้เล็กนะนี่ผมไม่ทำขนาดตัวให้เล็กผมเลยทำขนาดตัวให้เล็กผมก็เลยกลับไป ที่บ้าน ที่ผมก็พยายามเข้าไปอยู่ ผมก็กลับไปที่บ้านใช่ไหมทุกคนแล้วก็ผสมแฟรี่มา2 อัน ลิ้นพันเข้ามาแล้วทุกคน ผสมแฟรี่ไป2 อันแล้วก็ ผมก็จะเอาไป ใส่ ก็เอาไปกินสิทุกคน เอาไปกินแล้วผมจะเข้าไปที่แม่มดเอ้ยไม่ใช่ที่แมงมุมอยู่พูดผิดตลอดเลยผมเนี่ย ผมก็เพิ่ง หัดพากย์เหมือนกันทุกคน ก็จะไม่ค่อยดีหน่อยนะ แต่ช่วงหลังๆก็น่าจะดีทุกคน เพราะว่าผมเพิ่งหัดพากย์เอง ผมได้แมงมุมมาแล้ว แล้วก็ จบคลิป ผมก็ขอลาตัวไปก่อนนะถ้าผมอัดคลิป พากย์เสียงไม่ดีอย่างไรผมขอโทษด้วยบ๊ายบายไปแล้ว